สื่อทำเนียบตั้งฉายาตามธรรมเนียมเรียบร้อยค่ะนะคะในปีนี้สื่อประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลก็ได้เปิดเผยฉายาของรัฐบาลและก็รัฐมนตรีประจำปีค่ะเพื่อสะท้อนความเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาลรัฐมนตรีแต่ละท่านที่มีการเอ่ยถึงเนี่ยนี่ก็ต้องไปดูนะคะว่าแต่ละท่านจะ โกรธเคืองหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายก็แค่เจ็บๆแสบๆคันๆบ้างนะคะเอาฉายาก่อนนะฉายารัฐบาลนี้ชื่อฉายาว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงค่ะไม่ใช่พ่อเลี้ยงนะคะถ้าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคำที่ติดกันเป็นคำนามพ่อเลี้ยงแต่อันนี้คือพ่อแล้วก็เลี้ยงนะคะเลี้ยงนี่เป็นกริยาซึ่งหมายความว่ามีพ่อเนี่ยเป็นคนช่วยเลี้ยงดูดูแลนะคะซึ่งแน่นอนรัฐบาลของคุณแพทองธารที่ตอนนี้บทบาทของคุณพ่อเนี่ย โดดเด่นมากกว่าคุณลูกซะอีกเนี่ยนะคะด้วยความเป็นพ่อของหัวหน้ารัฐบาลค่ะยี่ห้อทักษิณชินวัตรขึ้นชื่อเรื่องความรักลูกไม่น้อยหน้าใครทั้งปกป้องเลี้ยงดูอุ้มชูปูทางจนลูกสาวได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นนะคะมี DNA เดียวกันเป๊ะจนไม่พ้นเสียงครหาว่ารัฐบาลนี้พ่อคิดลูกทำและก็ไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูลูกในสนามการเมืองเท่านั้นยังลามไปถึงวาทะการเลี้ยงมาม่าพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าไปคุยเลยกันนะที่บ้านจันทร์ส่องหล้า วันที่ คุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งแล้วไปบ้านจันทร์ส่องหล้ากันเนี่ยแล้วคุณทักษิณมาพูดทีหลังว่าไม่มีอะไรไปกินมาม่ากันนี่นะคะเขาก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นสะท้อนบทการเป็น backup ที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกตัวเองเท่านั้นแต่เลี้ยงรัฐบาลให้อยู่ในร่องในรอยด้วยนะคะใครไม่ได้อยู่ในร่องในรอยก็อาจจะมีแบบตบตูดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมไปขึ้นเวทีหาเสียงก็มีการพูดถึงบ้างนะคะสะกิดเตือนกันบ้างเนี่ยนะคะว่าอีองอีแอบอะไรก็มีเหมือนกันนี่ในฐานะหัวอกของคนเป็นพ่อนะคะรัฐบาลพ่อเลี้ยงค่ะ มาดูฉายาของนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะก็ถือว่า แสบๆคันๆไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะฉายาคุณแพทองธารคือแพทองโพยค่ะ ล้อมาจากชื่อนายกก็คือแพทองธารแล้วก็สิ่งที่คู่กับคุณแพทองธารไปตลอดก็คือ iPad นะคะ iPad จะอยู่คู่กับคุณแพทองธารมาตลอดไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนเนี่ยเป็นโพยยุคไอทีเมื่อก่อนถ้าไม่ใช่ ยุคของที่มี iPad เนี่ยก็จะมีต้องถือกระดาษใช่ไหมถือโพยไปก็ต้องมีบางคนก็อ่านบ้าง มองหน้าสื่อบ้างไม่มองหน้ากล้องบ้างเนี่ยนะคะก็มองแต่กระดาษแต่ยุคนี้เป็นยุค iPad แพทองธารก็จะมี iPad เนี่ยติดมือไปทุกที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวพกโพยเครื่องเดียวทั้งอ่านทั้งจดทั้งโหลดข้อมูลจนอาจจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในช่วงที่มีการยกโพยขึ้นมาอ่านระหว่างโดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะช่วงที่มีการพบปะผู้นำระดับโลกหลายคนในเวทีนานาชาติในหลายครั้งเนี่ยนะคะก็กลายเป็นประเด็นเผ็ดร้อนที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหนี่ไม่ค่อยจะเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่เลยนะ ไปพบกับผู้นำระดับนี้ทวิภาคีแบบนี้พูดคุยกันแบบนี้แต่ว่าก้มหน้าก้มตาอ่านแต่โพยเนี่ย มันใช่เหรอกับการเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากภาพนี้แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คุณแพทองธาร no สน no care ค่ะเธอก็ถ่ายรูปนี่โชว์ iPad ให้สื่อดูซะเลยบอกแล้วยังไง <laughs> เธอไม่ได้พูดนะแต่ในภาพก็คือบอกแล้วยังไงคะ ดิฉันคู่กับ iPad แล้วมันยังไงเหรอคะนี่นะคะก็เรียกว่างานนี้เนี่ยก็ คุณแพทองธารเองก็ต้องอยู่กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องนะไม่ใช่แต่เรื่อง iPad อย่างเดียวเรื่องแต่งเรื่องการแต่งกายเรื่องหลายๆอย่างวุฒิภาวะอีกหลายอย่างเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่ารอบนี้ปีนี้สื่อก็ยกให้เรื่องของ iPad เนี่ยนะคะเป็นประเด็นใหญ่นะคะที่เป็นสิ่งของที่คู่กายนายกรัฐมนตรีฉายาแพทองโพยนะคะ มาดู รองนายกภูมิธรรมเวชยชัยกันบ้างคือคนนี้เรียกว่าถ้าจะเรียกว่าเป็นนายกน้อยยังก็เรียกได้เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่มีประเด็นอะไรใหญ่ๆเนี่ยแล้วคุณแพทองธารไม่ค่อยที่จะให้รายละเอียดมากนักนักข่าวก็ต้องไปหวังพึ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยแหละว่าจะกอบกู้สถานการณ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อในเรื่องนั้นๆว่าอย่างไรกันบ้างฉายาคุณภูมิธรรมเวชยชัยคือสหายใหญ่ใส่บูทค่ะสหายใหญ่มาจากไหนก็มาจากการที่คุณภูมิธรรมก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็เข้าป่านี่แหละค่ะ6 ตุลา 19 จากเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ในวันนั้นสหายใหญ่มาสู่วันนี้เป็นบิ๊กอ้วนแห่งกองทัพไทยนะคะปรับโฉมกุนซือการเมืองมายกมือตะเบะเสื้อตึงเป๊ะใส่ท็อปบูทมานั่งเก้าอี้กลาโหมจากที่เคยอยู่กันคนละฝั่งแต่มาวันนี้ต้องมาคุมบังเหียนมาทำงานร่วมกับเหล่าทหารส่งท้ายปีจับมือท็อปบูทลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมและยังต้องรับบทหนักถึงหนักมากคอยระวังหลังให้กับนายกอิงด้วยนะคะนี่ก็เป็นฉายาคุณภูมิธรรมคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่คนนี้นี่ภาพล่าสุดนะสนามกอล์ฟใช่ไหมกวนกอล์ฟที่สนามกอล์ฟในเนี่ยแถบๆเนี้ยนะคะก็เป็นภาพที่ฮือฮามากเลยนะคะฉายาคุณอนุทินในรอบนี้ก็คือภูมิใจขวางนะคะไม่ใช่ภูมิใจไทยแต่เป็นภูมิใจขวางนะคะนอกจากตำแหน่งรองนายกคนที่3แล้วก็ยังสวมหมวกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยทำงาน3เดือนรัฐบาลคุณแพทองธารค่ะก็มีสไตล์การตอบคำถามแบบหยิกแกมหยอกนะที่เป็นสไตล์ของคุณ คุณอนุทินนะคะพร้อมกับสโลแกนว่าขอทำงานไม่ขัดแย้งใครแต่ว่านับจากลงเรือร่วมรัฐบาลมีการยกมือค้านในรัฐบาลของคุณพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายสกัดการรัฐประหารของสส พรรคเพื่อไทยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรียกว่า อันนี้ก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะคะถึงแม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกันก็ตามก็คือการโหวตสวนร่างพรบประชามติเห็นคนละด้านเลยไอ้เรื่องมติ2ชั้น3ชั้นคะแนน2ชั้น3ชั้นเนี่ยนะคะขออภัยคะแนน2ชั้น1ชั้นเนี่ยคือฝั่งของสวนะคะฝั่งของสวแล้วก็พรรคการเมืองส่วนหนึ่งบอกว่าควรจะคง การนับคะแนนที่ล็อก2ชั้นเอาไว้ในขณะที่ฝั่งของเพื่อไทยเองหรือแม้แต่ทางพรรคประชาชนก็บอกว่า2ชั้นมันก็แก้ยากสิเพราะฉะนั้นให้เหลือแค่ชั้นเดียวก็พอนะคะซึ่งตอนแรกก็คิดว่าทางฝั่งของสสทั้งหมดซึ่งรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลก็จะคิดเห็นในแนวทางเดียวกันแต่ว่าดูจากผลโหวตแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยนี่ชัดเจนมากว่าโหวตคนละทิศเลยกับทางเพื่อไทยเพื่อไทยบอกชั้นเดียวพอภูมิใจไทยบอกไม่ภูมิใจไทยบอกว่าเราต้อง2ชั้นเท่านั้นนะคะนี่เป็นจุดยืนของภูมิใจไทยนี่ก็เป็นการขัดแย้งกันล่าสุดเลยเนี่ยนะคะซึ่งก็อันเนี้ยก็เป็นเรื่องของความเห็นต่างแล้วก็ภาพที่มันก็ชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ถูกสยบด้วยภาพกวนกอล์ฟเมื่อวานนี้แต่ส่วนจะสยบได้หรือไม่ได้อย่างไรนั้นก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งในการที่จะวิเคราะห์กันไปเนี่ยนะคะในแง่ของทางการเมืองแต่ว่าสื่อก็บอกว่าหลังจากนี้ต้องจับตาบทบาทของรัฐมนตรีหนูให้ดีค่ะว่าจะปล่อยของโชว์ลีลาสร้างผลงานอะไรอีกหรือไม่ จากพรรคภูมิใจไทยที่ได้รับฉายาคุณอนุทินว่าเป็นภูมิใจขวางนะคะมาดูทางพรรครวมไทยสร้างชาติกันบ้างโอ้โหวันนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ย ได้ฉายาถึง2คนด้วยกันเอารัฐมนตรีว่าการก่อนนะคะนั่นก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคฉายารอบนี้คือพีรพังค่ะ คืออะไรพีรพัง บอกว่า พังเรื่องอุดมการณ์นี่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อนะคะพังเรื่องอุดมการณ์จากพรรคขั้วตรงข้ามชินวัตรตกลงปลงใจมาจับมือร่วมรัฐบาลนายกอิงคว้าเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ก็คือกระทรวงพลังงานถูกคาดหวังให้มาแก้ไขปัญหาเรื่องของปมพลังงานให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำมันถูกลงเจ้าตัวยังหมายมั่นปั้นมือประกาศแก้กฎหมายหรือโครงสร้างภาษีน้ำมันจนเปลี่ยนหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็ยังไม่ชัดเจนหรือจะซุ่มทำเงียบๆงานนี้สังคมก็จะต้องช่วยลุ้นกันค่ะว่าจะทำได้ทันรัฐบาลนี้ไหมหรือจะพังพับไปซะก่อนนะคะขณะที่ด้านการเมืองยุคของหัวหน้าพีคุมบังเหียนรวมไทยสร้างชาติดูยิ่งโลโปรไฟล์ค่ะจัดกิจกรรมพรรคได้เงียบกริบตามสไตล์จนเกิดกระแสข่าวเกิดรอยร้าวขึ้นภายในพรรคนะคะแล้วก็ถูกจับจ้องถึงสัมพันธภาพกับลูกพรรคว่าจะกอดคอกันไปยาวนานแค่ไหนท่ามกลางกระแสข่าวลือใช่ไหมมันก็มีข่าวลือกันว่าตอนนี้ บิ๊กที่เป็นกลุ่มทุนพลังงานที่คอยสนับสนุนพรรคอยู่ก่อนหน้านี้ก็เกิดการผิดใจ ขุ่นข้องหมองใจกันเพราะว่าสิ่งที่คุณพีรพันธ์กำลังพยายามอยู่ขณะนี้มันอาจจะไปกระทบกับเรื่องของธุรกิจที่เขาทำอยู่ก็เลยมีข่าวลือว่าตอนนี้มีการไปตั้งพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นสำรองแล้วรวมถึง การจะปรับครม.ต่อไปด้วยสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติยิ่งมีข่าวของการ กวนกอล์ฟเมื่อวานนี้เนี่ย ที่คนเขามองในมุมการเมืองก็มองว่าดูแล้วท่าทางคนที่คุณทักษิณเอ่ยถึงเนี่ยนะคะที่บอกว่าอะไรอะ ที่คุณทักษิณเอ่ยถึงพรรคร่วมรัฐบาลอะดูแล้วไม่รู้จะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ภูมิใจไทยจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าที่อาจจะถูกเขี่ยออกจากรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่การวิเคราะห์กันไปในมุมของการเมืองนะคะก็ต้องรอดูปีหน้ายันว่าปีหน้าเนี่ยน่าสนใจหลายเรื่องอ่ะนั่นคือคุณพีรพันธ์ในฐานะของหัวหน้าพรรคมาดูคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์กันบ้างค่ะอันนี้เป็นเลขาของพรรคแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะก็ได้รับฉายาว่ารวม วงเล็บเพื่อ ไทยอ้างชาติโอ้โห ดิฉันว่าฉายาเนี้ยเจ็บ เจ็บเลยแหละ รวมเพื่อไทยอ้างชาติ ล้อมาจากชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คล้ายๆกับคุณพีรพันธ์เมื่อกี้ค่ะว่า อันเนี้ย คุณขิงเอกนัฏเนี่ยนะคะเป็นคีย์แมนคนสำคัญของรวมไทยสร้างชาติ ที่ก่อนหน้านี้คุณขิงเองก็เป็นแกนนำของกลุ่มกปปสใช่ไหมในการขึ้นเวทีเป็นศัตรูของระบอบทักษิณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมไทยสร้างชาติมารวมกับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยสื่อก็เลยมองว่านี่เป็นการรวมกับเพื่อไทยแล้วอ้างชาติ <laughs> เห็นไหมเจ็บไหม สื่อก็บอกว่าเรื่องจริงหรือฝันไปทำบรรดาแม่ยกแทบไม่เชื่อสายตาว่าขิงเอกนัฏคีแมนรวมไทยสร้างชาติต้องยอมทำเพื่อชาติประกาศร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเคลียร์ประเด็นคุณสมบัติคนเคยมีคดีก่อนนั่งรัฐมนตรีแบบใสๆภายใต้การนำของคนชินวัตรลั่นในใจไม่ลบไม่เคยลืมอดีตก่อนยกวาทะเด็ดต้องทำงานโดยคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักถ้าคิดถึงบ้านเมืองก็ทำงานร่วมกันได้ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังเร่งโชว์ผลงานเดินเครื่องกวาดล้างโรงงานเถื่อนสารเคมีอันตรายให้เข้าตาประชาชนนะคะนี่เป็นที่มาของฉายาของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ อีกหนึ่งคนที่แบบโอ้โหคนนี้ผลงานโดดเด่นเหลือเกินเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทยและทำงานโดดเด่นมากโดยเฉพาะในวันที่คุณทักษิณเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยนั่นคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฉายาที่สื่อให้ก็คือทวี IP ค่ะ เป็นการล็อกเป้านะคะให้คนของเพื่อไทยเข้ามานั่งกระทรวงยุติธรรมค่ะเรียกว่า เลื่อยขาเก้าอี้ยังไงก็ไม่มีสั่นไม่บอกก็รู้ว่านายใหญ่ไว้ใจแค่ไหนนับตั้งแต่ภารกิจในการพานายใหญ่กลับบ้าน มาถึง EP 2 ส่งนายใหญ่ขึ้นไปนอนชั้น 14 ครองเตียง VIP แทนนอนเรือนจำถึงได้พักโทษทำให้สังคมมองว่านี่เป็นนักโทษ VIP ชัดๆเลยต่อเนื่องที่เร่งออกระเบียบคุมตัวนอกเรือนจำเสียงลือกันให้แซดนะคะว่าเตรียมปูทางสำหรับ VIP หญิงให้ตามรอยพี่ชายหรือไม่เมื่องานเข้าตาพันตำรวจเอกทวีน่าจะถือบัตร VIP นั่งเก้าอี้นี้ไปแบบยาวๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวใครมาเลื่อยขาเก้าอี้เพราะว่าผลงานระดับพระกาฬชิ้นโบแดงขนาดนี้เนี่ยนะคะโอ้โหงานนี้นะคะก็เรียกว่าสื่อก็มองว่าน่าจะได้นั่งเก้าอี้ดีกันไปยาวๆอ่ะเมื่อกี้พูดถึงรวมไทยสร้างชาติไปแล้วใช่ไหมฉายารวมเพื่อไทยอ้างชาติมาดูอีกหนึ่งพรรคค่ะ พรรคนี้เนี่ย <laughs> ก็หนักหน่วงเช่นเดียวกันนะ ฉายาประชาธิเป๋ค่ะ ก็คล้ายๆกันกับของคุณขิงนั่นแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรเนี่ยประกาศชัดเจนว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันแต่มาวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับทางเพื่อไทย มันเป็นสิ่งที่เมื่อหลายปีก่อนไม่มีใครคิดใช่ไหมว่ามันจะเกิดภาพนี้เกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมการเมืองมันก็คือการเมืองนะจำนี้คำนี้ไว้เลยนะการเมืองก็คือการเมืองนะคะมันไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวรค่ะประชาธิปัตย์ก็เลยได้ฉายาว่าประชาธิเป๋เลยนะคะ สื่อมอบฉายากับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าประชาธิเป๋ค่ะแปะยี่ห้อประชาธิปัตย์รั้งตำแหน่งหัวหน้าพรรคประกาศพาค่ายสตอกลับมายิ่งใหญ่ไปไปมามา พลิกหนีบทฝ่ายค้านไม่ติดอดีตไม่ฟาดฟันทางการเมืองกลืนอุดมการณ์คู่ปรับนับทศวรรษกับเพื่อไทยกระโดดมาร่วมรัฐบาลเดินเป๋จากเส้นทางอุดมการณ์กว่า 70 ปีจนได้ตั๋วคุมกระทรวงใหญ่แต่ผลงานได้เห็นเขาแค่หลางๆยังไม่ชัดเจนนะคะอันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีที่สื่อให้ความสนใจขออีกสักคนหนึ่งกันละกันนะคะคนสุดท้ายก็คือคุณจิราพรสินธุไพรหรือว่ารัฐมนตรีน้ำนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งก็ดูแลทั้งสคบด้วยแล้วก็ดูแลกรมประชาสัมพันธ์ด้วยโดยเฉพาะสคบ ช่วงที่รัฐมนตรีน้ำมาดูแลก็มีคดีใหญ่ก็คือคดีของบอสพอลนะคะที่ไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องของเทวดาสคบนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยฉายาที่ได้รับในครั้งนี้ก็คือจิราพอลค่ะ <laughs> มีจิราพอแล้วก็วงเล็บลอลิงด้วยนะคะก็คือมันมี2นัยยะความหมายนะคะบอกว่าจากสสรุ่นใหม่ที่เป็นดาวเด่นในสภาค่ะผู้จาฉะฉานนะคะถูกคาดหวังว่าจะเฉิดฉายในเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยปรับโฉมงานของรัฐบาลเพราะว่าคุมสื่อรัฐก็คือคุมกรมประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็สคบด้วยแต่งานก็เดินไปได้แบบเนิบๆนะคะสังคมก็มาถึงบางอ้อว่ารัฐมนตรีน้ำนั่งคุมสคบจากคดีดิไอคอนกรุ๊ปแล้วก็บอสพอนี่แหละค่ะถึงได้จังหวะโชว์ผลงานทั้งที่ขึ้นชั้นรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปลายรัฐบาลของคุณเศรษฐาจนถูกตั้งคำถามเรื่องของการทำงานขึ้นปีใหม่นั้นรัฐมนตรีน้ำจะเร่งเครื่องไปต่อหรือจะพอใจจะทำงานเงียบๆแบบ slow life แบบนี้นะคะนี่ก็เลยเป็นที่มาของ2นัยยะนะคะจิราพอจะพอไหมแล้วก็มีวงเล็บลอลิงก็เกี่ยวข้องกับกรณีคดีของบอสพอดิไอคอนด้วยนะคะส่วนรัฐมนตรีโลกลืม ลองดูนะว่าคุณรู้จักชื่อ3คนนี้หรือไม่ บางคนอาจจะรู้จักแต่ว่านึกไม่ออกแล้วว่าผลงานมีอะไรบ้างหรืออาจจะเคยได้ยินชื่อบ้างแต่ว่าอ้าวเหรอเป็นรัฐมนตรีด้วยเหรอไม่เห็นเคยได้ยินชื่อไม่เห็นเคยเห็นในหน้าสื่อเลยรัฐมนตรีโลกลืม3คนค่ะมีคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คือชื่อคุณสุชาติฉันคิดว่าคนที่ติดตามการเมืองคุ้นเคยแน่นอนนะคะเพราะว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งแต่ว่าพอมาเป็นรัฐบาลนี้นะคะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยคุณสุชาติมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ งานแทบจะไม่เห็นเลยคือเขาทำนะไม่ใช่ไม่ทำนั่นก็เชื่อว่าเขาทำเพียงแต่ว่าผลงานที่ออกมาผ่านหน้าสื่อเนี่ยให้คนได้รับรู้กันว่าอ๋อเรามีรัฐมนตรีช่วยคนนี้เอ๊ะเขาดูแลเรื่องอะไรนะทำเรื่องอะไรนะนึกไม่ออกคนที่สอง พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนนี้จำได้ตอนเข้ามารับตำแหน่งแรกๆเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อสัก 2-3 เรื่องแล้วก็หลังจากนั้นก็ <laughs> ยังคิดว่า คงมีคนไปบอกแกแหละว่า อยู่เงียบๆดีกว่าไหมนะคะเพราะว่าพอพูดอะไรให้สัมภาษณ์อะไรออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเสียงฮือฮาวิพากษ์วิจารณ์กันหลายอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ กลายเป็นรัฐมนตรีที่แทบจะไม่เห็นอยู่ในหน้าสื่อเลยนะคะแล้วก็แทบจะไม่ให้สัมภาษณ์อะไรหลังจากนั้นอีกเลยนะคะและคนที่3รัฐมนตรีชื่อว่าณพินทรศรีสรรพางค่ะ ทราบไหมคะรู้จักหน้าท่านใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแล้วคุณดูหน้าจอคุณจะอ๋อคนนี้เหรอคะชื่อณพินทรศรีสรรพางคนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้ง3คนนี้มีบทบาทได้คุมกระทรวงเกรด A นะคะศึกษาธิการเนี่ยเกรด A นะคุณงบประมาณลำดับต้นๆ กระทรวงพาณิชย์นี่ก็ลำดับต้นๆนะคะ ผ่านเก้าอี้รัฐมนตรีที่เป็นประตูปูทางสร้างผลงานให้โดดเด่นได้นะแต่3เดือนที่ผ่านมาไม่เปรี้ยงนอกจากไม่เปรี้ยงแล้วเนี่ยเงียบกริบเลยนะคะจนประชาชนเรียกหาว่าสตาร์ทเครื่องไหมตีปี๊บหน่อยไหมว่ามีผลงานอะไรบ้างรับศักราชใหม่หน่อยจะได้สลัดคอรหาข้อคอรหาเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมนะคะและสุดท้ายโอ้โหอันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้วาทะแห่งปีสดสดหมาดหมาดร้อนร้อนนี่เลยนะคะในช่วงของการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ของภาคใต้นะคะที่คนบอกว่าทำไมรัฐมนตรีแพทองขออภัยทำไมนายกแพทองธารไม่ลงพื้นที่ภาคใต้ไม่เห็นสนใจคนภาคใต้เพราะอะไรคะเพราะว่านายกเนี่ยไม่ได้มีฐานเสียงในพื้นที่ภาคใต้ใช่ไหมถ้าเป็นพื้นที่อีสานจะไปกันแบบทันทีใช่ไหมนะนายกเลยก็บอกแก้ตัวบอกว่าไม่ใช่โอ้โหไม่จริงเลยคำว่าละเลยภาคใต้จะละเลยได้ยังไงก็สามีดิฉันก็เป็นคนใต้นี่วาทะแห่งปีสามีเป็นคนใต้ค่ะ นี่คือวาทะแห่งปีที่สื่อทำเนียบมอบให้กับคุณแพทองธารนะคะด้วยประโยคที่ว่าโอ้คำว่าละเลยภาคใต้สามีเป็นคนใต้ครอบครัวสามีก็เป็นคนใต้ถ้าละเลยคนใต้ไม่รักคนใต้แต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะนี่เป็นคำยืนยันจากใจของนายกแพทองธารเลยนะคะว่าไม่มีทางละเลยโดยเด็ดขาดเพราะว่าสามีดิฉันเป็นคนใต้ค่ะ <laughs> นี่นะก็ พอแบบแสบๆคันๆนะคะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายสำหรับฉายาของรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีในปีนี้นะคะนิดนึงแล้วกันนะพอหลังจากที่คุณแพทองธารได้รับฉายาไม่ว่าจะเป็นฉายา ที่มีให้กับรัฐบาลนี้ก็คือฉายารัฐบาลพ่อเลี้ยงตัวคุณแพทองธารก็ได้ฉายาแพทองโพยแล้วก็ ไอ้วาทะแห่งปีก็มีการพูดถึงสามีคนใต้เนี่ยนะนักข่าวก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะฉายานี่ถูกอกถูกใจไหมคะ คุณแพทองธารก็บอกว่าโอ้ยแพทองโพยอะไรคะเราเป็นแพทองแพดค่ะเพราะว่าเราใช้ iPad เราไม่ได้ใช้โพยนะคะซึ่งสื่อก็บอกว่าข้อมูลอยู่ใน iPad นายกก็ตอบกลับว่าแซวเล่นคือเรียกว่านายกก็พยายามจะบอกว่าไม่ซีเรียสอะไรนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยก็มีงานเยอะเครียดกันมากพออยู่แล้วอย่า happy ค่ะ happy ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องนี้อย่าดราม่าอย่าทะเลาะกันเลยทุกวันนี้ก็ทำงานกันมาทั้งปีแล้วเป็นโหมดที่ต้อง happy แล้วนะคือเธอก็ไม่ได้ถือสาหาความอะไรกับสื่อที่สื่อตั้งฉายาอันนี้ให้กับเธอเนี่ยนะคะส่วนสื่อถามว่าแล้วคำว่าสามีเป็นคนใต้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นวาทะแห่งปีด้วยนายกก็ย้อนถามกลับไปว่าวิจารณ์เรื่องอะไรหรอนะคะสื่อก็บอกว่าก็ว่านายกไม่ลงพื้นที่ภาคใต้เพราะไม่มีฐานเสียงในพื้นที่ภาคใต้คุณแพทองธารก็บอกว่าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนต้องดูแลหมดการจะลงพื้นที่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะน้ำท่วมที่ไหน นายกไปคนเดียวไม่ไหวหรอกแน่นอนครม.ก็มีหลายคนก็ช่วยกันนะคะตนเองก็ลงไปช่วยเหลือในทันทีนะคะนี่ก็เป็นคำ ยืนยันของนายกนะคะว่าไม่ได้ละเลยนะคะก็สามีเป็นคนใต้อ่ะครอบครัวสามีก็เป็นคนใต้จะไปละเลยได้ยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นสีสันในช่วงของปลายปีนะคะที่สื่อก็จะมอบให้อันนี้เป็นสื่อทำเนียบนะเดี๋ยวมีสภาอีก